เอาเลยครับผมมีต้อนรับเข้าสู่ NTN React วันนี้เราจะมาดู ranking ของ Skibidi Toilet กัน ว่ามีตัวไหนบ้างที่มี rank เกิน 7,000
เฮ้ยมันจะมีด้วยเหรอเกิน7,000อ่ะ
ก็อาจจะมีเว้ยเตยอาจจะเป็น 8,000 9,000 เลยก็ได้
โอ้ยยังก็ไปดูเลยดิ
ปะโอ้โห นี่พวก rank 4พวกเฉยๆก่อน
นี่ กินน้ำชิวๆเออเดี๋ยวเจอ
โอ้โหนั่งชิลเกินอ่ะ เหมือนมานั่งพักร้อนว่ะ
นี
เอาเฮ้ย
่
rank 7,000 มาแล้วไอ้เตย
เอาแล้วไง
โอ้โห
งงเลย
เฮ้ย นี่แค่โดนสะกิดนะ ยังล้มขนาดนี้
อะไรวะเนี่ย ตีกันเองอ๋อไม่ใช่
อุ้ย rank 7,000 สู้กัน
นี่ไงได้เห็นแล้ว 7,000
โอ้โห 7,000 กับ 7,000 ว่ะโอ้โห 999 ก็น่าดีวะ
เอาอะไรมาสู้วะ
เฮ้ย เดี๋ยวยิงสกัดให้พวก
ยิงเลยยิงยิง
เอายิงหน่อย
เออ
โอ้โห rank 4ก็ชนะได้แต่ถ้ามีปืนไง
ก็ใช่ไงก็ต้องโหดหน่อยอ่ะ
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าไททันหัวกล้อง 7,000 สู้ได้อ่ะ
มีโหดจัดว่ะ
เฮ้ยโอ้ยตัวนี้มันกากด็อกเตอร์ก็ยังสู้ได้เลย
นี่ไง เอออุ้ยตาย
ที่มันโดนด็อกเตอร์ฆ่าไง
เอาดิ
เอ้า
โอ้โหไฟไหม้
เฮ้ยยังไงต่อเพื่อน
นี่แน่ทำเพื่อนก
อ้าวมาแล้ว 7,000 มาช่วยว่ะเฮ้ยหรือว่า 7,000 นี่จะตันแล้ววะ
ู เยี่ยม ก็ไม่รู้ว่าอาจจะมีมากกว่า7,000 ไง
แรงอ่ะ เดี๋ยวลองดูดิว่าจะมีเปล่า
เออ
เฮ้ยอันนี้แรง15ไหวเตย
สุดจัดหัวกล้องว่ะ
อะไรวะ อุ้ยแรง 24 เฮ้ย
เฮ้ย 24
เอาแรง 24เจอ24หรอ
24 ว่ะ เอาดีใครจะชนะ
ยังไงอะ Speaker Woman
หูแตกโอ้โห
โอเคอ๋อแล้วก็เหลือแรงศูนย์เลยไงถ้าตายก็คือหมดแรงเลยที่เก็บมา
สู้ไม่ไหวอุ้ย
สัตว์อุ้ย อย่าตายนะ
โอ้โห
เอาไอ้7,000ยังไม่ตาย
ไอตัวนี้แม่งตัวป่วนจัดอุ้ยเออ
ไอ้นี่คือฆ่าหมด เออโอ้โหเป็นพระเอกเข้าไปช่วยวะ
เออ
ไม่ว่าจะพวกหัวกล้องหรือว่าหัวส้วมไอ้ตัวนี้ตบหมด 7,000 เฮ้ย
อืม ตีเขามั่วไปหมดเลยอะ
ในฐานทัพอ๋อมีพวกแรงหนึ่งด้วยไอ้พวกแรงหนึ่งคือแบบไม่ได้ออกไปหาประสบการณ์ไง
ก็ใช่ไงควบคุมอยู่ในนี้ไง
ไม่ได้เก็บแรงไง
เฮ้ยมันมาเหรอ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อ้าวไฟไหม้
อุ้ยแรง 4,000 บุก
4,000อะไร400
เออแรง400บุกดีว่า
เฮ้ย30
โอ้โหเอาพวกแรง15 30ไปจะไหวหรอ
ดูดิแมงวิ่ง
เออ
ช่วยด้วยช่วยด้วยอุ้้ย
อุ้ยแรง 35อุ ย
กระเด็นเลย
เอาแล้วเราจะเอาไงจะไหวเหรอวะ
นั่นไงมาแล้วน่ะเออ
แรง 30บุกไหวเตย
ยิงดิ
โอ้โหโดนฆ่าก็เป็นแรงศูนย์เฮ้ยเราปล่อยแรง35ไป
เอาแล้ว 35โอ้โหเกียมไหมน่ะ
โอ้ 35ก็สู้400ไม่ได้
เออมันเกียมไหมน่ะ
เอาเราปล่อย400ไปว่ะ เฮ้ย เอาใส่ลำโพงหน่อยใส่หูฟัง เฮ้ยมันมี402 ตัว
นี่ หูแตกไหม
เฮ้ย
หูระหึมเลยอ่ะ
อะไรวะน่ะ
เยี่ยม
โอเคสุดยอด
เยี่ยม
โอ้โห
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเอ้า เฮ้ย rank 4สู้ rank 8ได้หรอ
ก็น่าดีวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมหน้ามันคุ้นๆวะ
เออว่ะเฮ้ยดูดิให้เงินด้วยเฮ้ยหน้ามันเหมือนมิสเตอร์บีทเลยว่ะไอ้เนาะใช่ปะวะ
เฮ้ย ก็น่าดิวะ
อย่าบอกหัวส้วมมิสเตอร์บีทนะ
เฮ้ยมันให้เงินเฮ้ยมันตกลงอะไรกันวะ
เออว่ะแบบปล่อยตัวกูอะไรอย่างงี้เปล่าเขาให้ตังค์
เฮ้ยให้เงินด้วยวะ
เฮ้ยดูดิ
เออนั่นเหรอแลกกับการปล่อยตัววะ
เออกูว่าใช่แน่เลย
แรง 4แม่งมีปืนไง เฮ้ย
หุยได้เงินแล้วอ่ะดีใจจัดดูดิ
อะไรวะน่ะ
อ้าวรู้แล้วรู้แล้ว
ตามไปดิตามไปดิตามไปดิ
ตามไปดูตามไปดู
เฮ้ยเอาอะไรอ่ะ เฮ้ย มึงทรยศเหรอ
นี่แน่ทรยศเหรอ
เฮ้ยข้างหน้าอย่าบอกนะว่าโอ้ยแรง8มิสเตอร์บีทอยู่แรง8เหรอวะเอาเงินตีด้วยนะเอาเงินจมอุ้ยแรง500
อ้าว <laughs> เอาดิ
พวกแรง 4กูว่าไม่ไหว
เออ ไม่ไหวหรอก
อุ้ยแต่แรง4รวมกันก็เป็นประมาณแบบพวกแรง16อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหก็ยังขาดอยู่
โอ้โหเออขาดเยอะอะ
แรง 500มันก๊อตอยู่แล้ว
ยังไงเฮ้ยแต่มีปืนนะ
เฮ้ยแต่มีปืนว่ะ
ปืนสุดจัด
แสดงว่าแรงไม่เกี่ยวเกี่ยวที่อุปกรณ์ปะ
ก็น่าจะใช่แหละ
โอ้โหจาก500กูเหลือแรง0 อ้าวมาดิ่
นี มาดิ
แรง999เกือบ 1,000
เอาโห ตายเลยเดสมอลเล่
เดสมอลเล่เหลือ0หมดเลยเหลือกูตัวท้าย
อ้าวชิปแล้ว
เอาไงดีอะ
เอาไงดีกับมัน
อย่าบอกนะมันจะเข้ามาอุ้ย
นี่แน่เข้ามาเหรอ
เจอฝ่าตีนเฮ้ย แรง5,000
มาดินี่ยิงเลย
เฮ้ยแรง5,000โผล่มาแล้วว่ะ
นี่แน่
Titan Camerawoman
ตายสมน้ำหน้า
นี่แรง5,000ว่ะเอาเรื่องจัด สุดเกินหัวใจ love you เฮ้ยไอพวกแรงเฮ้ยปรสิตแรง4เหรอวะ
เยี่ยม ยิงมาเลย อ้าวปืนไม่ออกอีกเออ
อ้าว โอ้โหชาร์จนานเกิน
ตายเสีย
อุ้ยแรง999อีกแล้ว
เอาแล้วไง
เฮ้ย
แล้วไปยืนอย่างนั้นเดี๋ยวก็โดนมันดูดเข้าไปหรอกนั่นไง
ก็น่าดิวะพวกแรง 28โอ้โหโดนดูด
ว่าแล้วพูดยังไม่ทันขาดคำ
เฮ้ย อ้าวเรามีแล้วอ้าว999เจอ999ไหวเตย
เอาดิ
เดี๋ยวดูดิว่าสูสีกันเปล่า
ปล่อยเสียงไปเล
ปล่อยพลังเสียงลำโพ
ย
งเอาไม่เอาปากดูดเหรอ
ให้มันหลอนหูไปเลย
อุ้ยมันใช้ปากสู้
เอ้ยเอาดิเอ้ยมันจะดูดแล้วช่วยกัน
ปล่อยพลังกินปาก ยังไงอ่ะ มึงไม่ไหวเขาแรง
นี่แน่นะโอ
<laughs> มัน้ไม่ไหวเขาแรง999
ย ตายหาละ
เดี๋ยวมึงจะเป็นลายต่อไปเฮ้ย
นี่แน
โอ้ยลำโพงโซนิก
่
พลังสุดเสียง
หูแตกไหมมึง
เฮ้ยอย่าบอกนะมันเบียดเบียนความสนใจอ่ะ
กูว่าชัด
โอ้โหอ้าวแรง 999เหลือ 0เลย
อ้าวตายสักทีเออเยี่ยม
อุตส่าห์เก็บมานาน เฮ้ย
เอาแล้วไงมันละ
พวกแรง 15แรง20สู้กันไหวเตย
กำลังมันกำลังมัน
15บวก15เป็น30อุ้ยมีแรง8ด้วยจะมีแรงไหนกันบ้างวะ เฮ้ยมีแรงพวก 4ว่ะ
เฮ้ยสี่มาสี่มา
ไอ้พวกนี้แรง4ตรงนี้อีกตรงนี้มีแรง 10กับแรง4เฮ้ยแรง10โดนแรง4ไล่แต่แรง4หลายตัวไง
เอ้ยสี่กับสิบ ตายแน่
เออ
อะไรวะเนี่ย
อ้าวมี rank 13 ตรงนี้อุ้ย
ดูดิ
rank 24
เออ
โอ้โหใหญ่ขนาดนี้ rank แค่24เหรอวะ
ดูเหมือนเหตุการณ์
อุ้ย rank 9999
มันมีทั่วเมืองเลยนะ <laughs> ไม่รู้จะไปช่วยตรงไหนก่อนนะเออ
ขนาดดิวะมีทุกจุดเฮ้ยเตย อ้าว
เอาดิ
999เจอ999เหรอ
เออ
เอ้าซัดกันเองอีก
เอาบ้าไปละ
อ้าวแรงอุ้ยกูว่าสูสีคุณนี่สูสี
เออ
แรงเท่ากันสูสีอุ้ยแรง 15พุ่งมา
โอ้ย ตาย
ไอพวกทหารว่ะ
ดูดิเออ
โอ้แรง15นั่งเล่นโทรศัพท์อีก
ตายซะนี่แน่มาแล้ว
โอ้โหแรง28ทำไมมันดูเก่งจังวะ
ดูดิดูมันวิ่งดิโอ้โห
มึงดูดิ เออปืนมันอะหัวส้วมแต่ว่ามึงดูล่างมันดิ
โอ้โห ปืนแม่งน่ากลัวว่ะ
อะไรวะน่ะ
อะไรวะ
อุ้ยแรง 20อุ้ยฝั่งนี้ก็ผลิตมาว่ะ
หุ่นยนต์เปล่า หยุดนะไม่หยุดยิงนี่แน่ยิงนะ
สู้ได้ไหม อ่ะกูก็จัดให้พวกมึงเลยเหมารวมโอ้โห
นี่แน่ยิงมายิงกลับ
แรง28สู้แรง20ได้ว่ะ
มาดินี่19มาแล้ว
19ไม่ไหว
ตายกับพอดี
เอาลองยิงดูอีก อุ้ยอุ้ยเอ้า
เอ้า
อย่าบอกนะติดพิษอ่ะ
โหโหดจัดเยี่ยม
เฮ้ยแฟนเราเปล่า
มึงไปเลยตัวกากกูเห็นนะมึงนั่งเล่นโทรศัพท์
อ้าวแรง19อ่ะอ๋อกูบอกแล้วถ้ามีปืนอ่ะได้หมด
เออไปเลย
เออยิงไกลอ่ะได้หมด
ช้ำช้ำ
อ้าวช้ำใจเลยว่ะ เอาแรง 999ใหม่ไม่ทันได้ช่วยเลย
เอา มองดูอยู่ห่าง
ก็น่าดิวะเอ้าเฮ้ย999สู้กับ999
ๆเอาแล้วใครของจริงเอ้ยหน้า
เฮ้ย อุ้ยทีวีกี่จอเนี่ย7 จอ้
โอ ยแสงแดงเลย
ไอตัวนี้นี่หว่ายังไม่ตายหรอไอแรง 999 อ่ะ
ก็น่าดีวะโอ้ตายไหมเนี่ย
แม่งอัปเกรดมาด้วยเย้อุ้ย
ทำอะไรอ่ะมึงทำอะไรอ่ะ
แรง 6,900
มึงทำอะไร
โอ้โหเข้ามาเหวี่ยงคอร์สแป๊บเดียวตาย
ถูกไปเลย เดี๋ยวสมอนเลยไม่ตายรอบนี้ก็ไม่รู้ละ
6,900อ่ะ
นี่แน่
เฮ้ย
เฮ้ยตายไหมวะไอทีวีนั้นน่ะ
แล้วทีวี999ตายไหมอุ้ย 500มาทำอะไรอะคาตานะ
95
มึงมาขู่ตัวเล็กเหรอ
มาตายไงมาตายไง
เดี๋ยวตัวใหญ่จัดให้
นี่แน่มาตายไง
พี่เก็บเวลมาเยอะไงอัปเกรดมาเยอะ ก็คือต้องแบบ 6,900 เป็นธรรมดา คือตอนนี้ไม่มีตัวไหนเกิน 7,000 นะ
นี่ก็เอาฟื้นละเออดีละ
เอาฟื้นยังไม่ตาย โอเค งั้นบินกลับไปก่อนแล้วกัน
ไปเถอะกลับเถอะ
สุดยอด อะไรอ่ะพาบินหนี
อืม
โอเคบินกลับไปกัน โอ้โห เฮ้ยอย่าบอกนะมาอัปเกรด
อัปเกรดอัปเกรด
เฮ้ยมันอัปเกรดปะวะอีกนิดเดียวมันจะ 7,000 แล้วอ่ะ
เออก็ช่วยช่วยกันหน่อย
กูว่า 7,000 แม็ก มึงเชื่อกูไหม ดูการมันอัปเกรดดิ
นี่อัพให้ 10,000 เลยนี่
อุ้ยอัปเกรดปุ๊บ 7,000 คือกูว่า 7,000 นี่ max แล้ว max สุดสำหรับ rank แล้วก็คือ god แล้ว
อื ม
7,000 อ่ะ
ถ้า10,000โผล่มานี่ตายเลยนะเนี่ย
เออก็น่าดิวะอู้มันอัปเกรดอย่างนี้ไวเตย
เอาแล้วไง
จาก 6,900 อีกนิดเดียว 7,000 แม่งกลายเป็น 7,000 แล้วว่ะ god พร้อมออกล่า
โหดจัดนี่มาแล้ว
กูอยากเห็น 7,000 มาแล้วว่ะเพิ่งอัปเกรดมาสดๆร้อน
นี่ไงของจริงมาแล้วจ้า
ขอ 7,000 หน่อย ให้มันสูสีกันหน่อยดิ
วาง
มีไหม โอ
มาแล้ว
้ 1,900แต่ไม่ถึง 7,000 นะกูว่าโดนควบคุมอยู่ด้วย
นี่แน่
เอาดิผูเปิดเกาะมาว่ะนี่โอ้โห่
นี โอ้โหย
ไฟเต็มหน้า
มาเดเอาเปล่าเอาเปล่าไม่เอาแล้วหนีก่อนเลย
มาดิ กูหนีก่อนแล้วกัน แรงไม่พองั้นกูตาม
สู้ไม่ไหวตามไปดิ
มาเฮ้ย ไฟไหม้ว่ะ
ไฟไหม้หมดเลยว่ะ
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
สงคราม เฮ้ย มาอย่างนี้ถ้าหัวส้วมโผล่มาหล่อนนะเนี่ยกูบอกเลย
ก็น่าดิวะพวก 5,000 6,000 เนี่ย มี 10,000 ปะ
นี่ไง
อ๋อมันบินกลับมาตรงนี้ดิ เฮ้ยมันโดนควบคุมอยู่ด้วยกูว่านะ
ได้ตายนี่แน่
ไม่ดิอุ้ย ใครมาช่วยอ่ะ
ช่วยเฮียอะไรเออ
อ๋อไม่นี่ว่า
ไม่นะ
มันจะมาแทงนี่ว่ามึงจะทำอะไร
กูว่าแล้ว นี่แน่กระเด็นเลย
7,000 ตามมาช่วยไหวเตยสวยงาม
ระวังหน่อยโอ้โห
เฮ้ย
มัวแต่เยี่ยมอยู่นั่นแหละไม่ดูเลย
มึงไม่จบใช่ไหม
นี่โอ้โห
ทำไม คือมึงพูดเดียวกันปะวะมึงจะมาขัดขวางกันทำไมวะ
โดนลุมจัดเลยดูดิ
เอาลุมมันดิดูดีแรง 7,000 ไหวเปล่า
นี่แน่ ไปไกลตีนกู
ดูดีแรง 7,000 อ่ะโอ้โห ยิงเป็นแมลงวันเลยว่ะ
นี่ไง
เอ้า
อุ๊ยอะไรโอ้ตาย
เฮ้ยโดนควบคุมหุยมึงดูดิแรง10แรง8แรง 15แรง 9 19เฮ้ยงานแต่งอุ้ยแรง 7,000 มาให้กำลังใจว่ะก๊อตก๊อต
เฮ้ยงานแต่งงานแต่ง อุ้ย ไหนเจ้าสาววะ
อุ้ยเอ้าทำไมหน้าจอเป็นงั้นอ่ะ
อ้าว
6,974 ไม่ถึง 7,000 นาที
จอพัง จอพังยังไม่ได้ซ่อม
ต้องอัปเกรด
อืม
ถึงกับแบบเวล max max กันที่
ชี้ไปไหน
7,000 อะไรอ่ะ งานแต่งเหรอ เฮ้ย นี่มัน TV Woman นี่
บ้า
แรง20
ใช่เหรอมันจะแต่งกับคนนี้เหรอ
เฮ้ย
เยี่ยมโอเค
เอาให้ดอกไม้ว่ะ
กูงงไปหมดแล้ว
จุ๊บไอ้เตยเอาแสงขาว
อะไรวะเนี่ย
เอาเฮ้ยเอา
โอ้ยฝัน
โดนหัวส้วมหัวส้วมเวลแรง10ด้วยนะ
ฝัน เออฝัน
เพ้อแล้ว
เออตาย
อ้าวเฮ้ยใครมาวะอ้าวโดนยิงเรียบร้อยแรง8มาช่วยตื่นจากความฝันนะเพื่อนสาวไม่เอาแล้วหรอก
เออ
เอาเลยครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมเป็นยังไงเตย
โหโคตรสนุกเลยว่ะ
คือแรงแม็กสุดเนี่ยคือ 7,000
เออไม่น่าอนาคตอาจจะมีเป็นหมื่นไง
อาจจะแบบมีเผื่อๆเป็นแสนเลยเพราะมีตัวที่โหดกว่านี้ไงสำหรับใครนะครับผมที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนบ๊ายบาย
ใช่ไง